มันแห้งจะมาแต่งมันอีกทีนึงนี่ จากช่างผู้ชำนาญงาน ประสบการณ์ ยี่สิบ ปี เรียบร้อยเดี๋ยวต้องแต่งมันทีหลัง มันแห้งก่อน
ตัวฝาท่อนั่นก็สิปิดไปเลยแม่นบ่นั่น เหลือแต่ท่อเขียวท่อระบาย
ครับแมน
อากาศออกซิเจนหมุนเวียน ข้างบนนี้เราก็ถมดินถมหยังปลูกหญ้าได้เลยแม่นบ่
ครับแมน ตามอัธยาศัย
เออ
ครับ คือว่าสบายเลยออกแบบทุกอย่างเฮ็ดได้ ตามอัธยาศัยเฮามัก
ระบบ ระบบธนาคารน้ำใต้ดินก็จะทำให้ความชุ่มชื้นของพื้นดินที่เราถม ถมท่อ ของบ่อเกลอะบ่อ กำจัดน้ำเสียเนี่ย มีประโยชน์อีก เนาะ
ครับ
มีประโยชน์ ทำให้ โครงการที่เราจะปลูกหญ้าปลูกอะไรพวกนี้ดอกไม้อะไรพวกนี้จะทำให้พื้นดินชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลา ดินไม่แห้ง เพราะวางระบบธนาคารน้ำใต้ดินไว้แล้วเนาะ
ครับ
ไป